ครับ สวัสดีชาวสมุดสเก็ตทุกคนนะครับผม วันนี้นะครับก็จะเป็นการวาดตัวละครในเกม ROV อีกตัวหนึ่งนะครับผม นั่นก็คือ raz ครับผม อ่า เป็นตัวละครใหม่นะครับ ก็เป็น Assassin นะครับ อ่า มาถึงก็วาดหุ่นกระบอกนะครับ ที่เป็นตั้งการ์ดเลยนะครับ ก็การตั้งการ์ดก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่วาดแขนท่อนล่างเนี่ยให้มันมาบังแขนท่อนบนนะครับ ก็วาดตามภาพได้เลยนะครับผม ไม่ยากอะไรครับ แล้วก็ช่วงท้องก็ระวังหน่อยนะครับ ก็คือมันจะต้องมีการย่อตัวเพื่อตั้งการ์ดนิดนึงนะครับ ตัวนี้ครับก็เป็นตัวละครใหม่ในเกม ROV นะครับผม ก็พอเห็นตัวละครตัวนี้ครั้งแรกก็โอ้โหชอบเลยนะครับ อยากวาดนะครับ ก็สำหรับตัวละครตัวอื่นๆที่ขอกันมานะครับ ผมผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับผมก็อาจจะช้าหน่อยครับผม แต่ว่าจะพยายามทยอยวาดให้ทุกคนนะครับ ทั้งลูเมียบัตเตอร์ฟลายอะไรเนี่ย เดี๋ยวจะวาดแน่นอนครับ แต่อาจจะต้องแทรกพวก อ่า พวกวาดทัศนียภาพอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็นช่องที่วาดแต่ ROV เยอะเกินไปนะครับผมตัวละครตัวนี้นะครับก็ใน character ของชุดนี้ก็จะถอดเสื้อใช่ไหมครับ อ่า ก็อาจจะยากตรงกล้ามนิดนึงนะครับ กล้ามก็พยายามจินตนาการนะครับ ว่ามันคือก้อนสี่เหลี่ยมหกก้อนน่ะที่อยู่ตรงท้องนะครับ คือซิกแพคนะครับ ก็ไม่ต้องไปลงเส้นอะไรหนักมากนะครับ ตรงกล้ามท้อง และนี่ครับก็เป็นส่วนของกางเกงขาสั้นนะครับก็จะเลยเข่าขึ้นมานิดนึง กางเกงมวยก็จะบานๆหน่อยนะครับ ก็ต้องวาดเผื่อนิดนึงนะครับ อย่าไปวาดพอดีกับขานะครับ ไม่งั้นจะผิดนะครับผม นี่ครับ แล้วก็วาดรอยยับ ในงานสถาปัตย์นะครับ อย่าไปวาดรอยยับเยอะนะครับผม ไม่งั้นมันจะดูรกเกินไปนะครับ นี่ครับถุงมือนี่โอ้โหใหญ่มากเลยนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าตัวละครตัวนี้มือใหญ่อยู่แล้วหรือเปล่านะครับ แต่ก็ดูเท่ดีครับ สิ่งที่ต้องระวังนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้เป็นพิเศษเลยนะครับ ก็คือด้วยความที่เขาเป็นตัวละครผู้ชายผิวดำนะครับผม เพราะฉะนั้นในการสโตรกเส้นนะครับ ส่วนผิวหนังของเขาเนี่ยจะต้องเข้มเข้มมากกว่าเสื้อผ้าของเขานะครับผม อ่า นะครับ กางเกงหรือผ้าพันคอของเขาเนี่ยก็จะไม่เข้มเท่ากับสีผิวของเขานะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องความเข้ม ในการควบคุมน้ำหนักปากกาให้ดีนะครับผม ครับก็สำหรับ Channel ของเรานะครับผมก็ จะอัพคลิปใหม่ทุกสัปดาห์นะครับผม จะอัพอย่างน้อยก็คือวันเสาร์อาทิตย์นี่แหละครับ อย่างน้อยคลิปหนึ่งนะครับผมวันไหนว่างหน่อยก็ จะทำเพิ่มเรื่อยๆนะครับผมให้ได้ติดตามกัน นะครับ แล้วก็ประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับน้องๆที่สนใจเข้าคณะสถาปัตย์นะครับผมทางสถาปัตย์สารคามนะครับก็กำลังจะจัด ค่ายนะครับค่ายติวความถนัดด้านสถาปัตย์แล้วก็ ศิลปกรรมนะครับผมเกี่ยวกับการออกแบบนี่แหละนฤมิตศิลป์นะครับ ชื่อค่ายปัดฝุ่นนะครับ เป็นค่ายติวประจำคณะสถาปัตย์ของมหาสารคามของเรานะครับผม ก็ในปีนี้ก็จะจัดในช่วงของ สิบแปดถึงยี่สิบสิงหาคมนะครับผม ก็ใครสนใจก็ลอง คอมเมนต์ดูได้นะครับผมถ้ามีข่าวข่าวอะไรเพิ่มเติมก็จะเอามาแจ้งใน channel นี้เลยนะครับ โอเคครับก็ สามารถติดตามนะครับ ผลงานได้ที่แฟนเพจ Facebook สมุดสเก็ตนะครับผมลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับอยู่ใต้คลิปเลยแล้วก็กด Subscribe นะครับให้กับ Channel สมุดสเก็ต Channel นี้เลยนะครับผม ติดตามผลงานเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ